บ้านพี่ฝนสวยจังเลยอะ
ก็ต้องสวยสิ บ้านราคาตั้งหลายล้าน
สร้อยทองเธอมีไหมจ๊ะ
ฟังผิดเองอะที่ฟังจน
ทำไมบัตรเครดิตเต็มวงเงินอีกแล้วอ่ะ
ก็ฝนไปลู่ซื้อทอง ซื้อกระเป๋ารองเท้าใหม่
ทำไมชอบว่าฟางกันจังเลย ฟางเป็นญาติพวกคุณไม่ใช่เหรอครับ
เมื่อก่อนเคยเป็นค่ะ
ชอบไหมคะ
ที่สุดเลยลูก โอ้ยนี่ ดูท่าทางจะหลายบาทนะเนี่ย
แค่ห้าบาทเองค่ะ นี่เดี๋ยวแม่รีบใส่โชว์เลยนะ คนอื่นเขาจะได้รู้ว่าเราอะรวย
ใครมาหน้าบ้าน
เดี๋ยวผมไปดูเองค่ะ
ดีกว่า
แกมาทำไม
บ้านพี่ฝนสวยจังเลยอะ
ก็ต้องสวยสิ บ้านราคาตั้งหลายล้าน สาวโรงงานอย่างแกคงไม่มีปัญญาซื้อหรอก
ผลไม้ค่ะ
แม่ดูสิ ฟางมันเอาผลไม้บ้านนอกมาให้แม่ด้วยอ่ะ
เอามาทำไม ผลไม้พื้นๆแบบนี้บ้านเราไม่กินหรอก นี่บ้านเนี้ยนะถ้าเขาจะซื้อของฝากกันต้องแบบนี้จ้ะ สร้อยทองเธอมีไหมจ๊ะ
ได้ยินแล้วใช่ไหม เฮ้ย เอาของเธอคืนไป
ฝน ทำไมคุณทำอย่างนั้นน่ะฟางเขาเป็นญาติคุณไม่ใช่เหรอ
โอ้ยญาติจนๆแบบนี้เราไม่ต้องไปนับญาติหรอก
ขอบคุณมากนะฟาง พี่ชอบกินผลไม้แบบเนี้ย
งั้นฟังลากลับเลยนะคะ
เชิญอย่า
ไม่ส่งนะ
ฟาง เดี๋ยวพี่ไปส่งเอง ไป
ไม่รู้จะไปส่งมันทำไม
พี่ต้องขอโทษด้วยนะ ที่ฝนกับแม่ทำตัวแบบนี้
ฟังผิดเองอะที่ฟังจน
รวยจนน่ะเขาวัดกันที่ตรงไหน ถ้าเรามีความพอใจ พอมีพอเพียงเราก็รวยได้ แต่ถ้าใจมันไม่รู้จักพอต่อให้มีเงินแค่ไหนก็ตามมันก็จนที่ใจไม่รวยหรอกจ้ะ
ขอบคุณนะคะ ที่ไม่ดูถูกฟางอ่ะ งั้นฟางกลับก่อนนะพี่
ได้จ้ะ เฮ้ย
ลายสวย แน่นมาก
นี่ฝน ทำไมบัตรเครดิตเต็มวงเงินอีกแล้วอ่ะผมเพิ่งเอาโบนัสไปเคลียร์มาไม่นานนี้เองอ่ะ
โอ๊ยอย่าบ่นเลยนะ
ไม่บ่นไม่ได้ผมอุตส่าห์ล้างหนี้จนหมดอ่ะคุณก็สร้างหนี้ขึ้นมาใหม่อีกแล้วอ่ะ
ก็ฝนไปรูดซื้อทองซื้อกระเป๋ารองเท้าใหม่นี่
นี่คุณไม่รู้หรือแกล้งไม่รู้กันแน่ บ้านกับรถเราไม่ได้ส่งมาสองเดือนแล้วนะ อีกหน่อยเขาคงมายึดบ้านยึดรถคุณอยากให้เป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ไม่นะฝนไม่อยากเสียรถเสียบ้าน แม่แม่ช่วยฝนด้วย
เออ นี่จิมมี่ คุณน่ะมันแย่ทำไมคุณไม่มีความรับผิดชอบแบบนี้ทำไมถึงไม่รู้จักบริหารเงิน
คนที่บริหารไม่เป็นน่ะลูกสาวแม่ต่างหากแหละครับ รู้จักใช้แต่เงินน่ะไม่รู้จักหา
นี่อย่ามาว่าลูกฉันนะ
โอ๊ยพอเถอะค่ะแม่ จิมมี่แล้วนี่เราจะทำยังไงอะ
ก็คงจะต้องกู้เพิ่มอ่ะ ฮัลโหล นัด พี่เองอ่ะ เอ่อพี่มีเรื่องรบกวนน่ะเดี๋ยวพี่เข้าไปหานะ
นัดคือใครอะคะ
นัดเป็นรุ่นน้องของผมอ่ะเขาเคยมางานแต่งของเรา เขาสร้างเนื้อสร้างตัวตอนนี้เป็นเจ้าของร้านอาหารไปแล้ว
งั้นฝนกับแม่ขอไปด้วยนะคะ
ดูนี่คอลเลกชันใหม่
อยากได้เหรอคะ
เมนูค่ะ
อ้าว ฟาง ทำงานที่นี่ด้วยเหรอ
ตายสงสัยเงินเดือนสาวโรงงานคงไม่พอกินเลยต้องมาทำงานพิเศษเป็นเด็กเสิร์ฟ
<laughs> ฉันก็ไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่หรอกฉันละสงสารแม่เธอจริงๆเลยที่มีลูกสาวไม่ได้เรื่อง
ทำไมชอบว่าฟางกันจังเลย ฟางเป็นญาติพวกคุณไม่ใช่เหรอครับ
เมื่อก่อนเคยเป็นค่ะ แต่ตอนนี้ฟางเลิกนับญาติไปแล้วค่ะ
หรอ ฉันต้องหากที่ต้องไม่นับญาติกับแก
พี่จิมมี่ครับ มีเรื่องอะไรกันเหรอครับ
อ๋อ ไม่มีอ่ะเฮ้ยนัดนั่งสิพี่มีเรื่องร้อนใจอ่ะ
ฝน แกรีบพานางฟางเนี่ยออกไปที่อื่นก่อนแม่ไม่อยากให้มันได้ยินว่าจิมมี่กำลังจะกู้เงิน
นั่งสิ
ครับ
นั่งก่อนค่ะ
พี่จิมมี่เขารู้จักคุณนัทด้วยเหรอคะ
ก็เขาเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันแล้วจิมมี่กำลังจะมาหุ้นทำร้านอาหารนี่ไง
ฟาง เดี๋ยวคุณช่วยปริ้นเอกสารเงินกู้ให้ผมหน่อยนะ ผมต้องใช้ตอนนี้เลย
แน่ใจนะ ว่าที่มาเนี่ยไม่ใช่เรื่องเงิน
อะไร แกพูดอะไรของแก คนอย่างฉันน่ะเหรอจะมีปัญหาเรื่องเงิน และถ้าไม่ได้เรียกไม่ต้องเข้าไปวุ่นวายที่โต๊ะนะเข้าใจไหม
พี่จิมมี่ครับ ถึงแม้ว่าเราจะนับถือกันเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง แต่ก็มีหลายคนนะครับ ที่เลิกคบกันเพราะเรื่องเงิน พี่อย่าโกรธผมเลยนะครับ ถ้าผมจะขอทำสัญญาเงินกู้
อะไรกันไหนบอกว่าเป็นพี่น้องที่สนิทกันไง
เพราะว่าเป็นพี่น้องไงนะครับ ผมถึงไม่คิดดอกเบี้ย
ฝน คุณกลับบ้านไปก่อน ถ้าไม่กลับก็นั่งเงียบๆ
นี่ค่ะนัท
นางฟาง แกเข้ามาทำไมฉันบอกแล้วไงว่าถ้าไม่เรียกไม่ต้องเข้ามานางโง่
ขอโทษนะครับ นางโง่นี่คือภรรยาผมเองครับ
ตายแม่ดูสิคะเจ้าของร้านอาหารเอาเด็กเสิร์ฟมาเป็นแฟน
ฉันไม่ได้เป็นเด็กเสิร์ฟค่ะ ฉันทำงานที่โรงงาน แต่ว่ามาช่วยเสิร์ฟอยู่ที่นี่
งั้นก็แปลว่าคุณนัทเนี่ยเอาสาวโรงงานมาทำเมียงั้นเหรอคะ
ถึงฟางจะทำงานโรงงาน แต่ก็ได้เงินเดือนเกือบสองหมื่นนะครับ นี่ยังไม่รวมโอทีแล้วก็งานพิเศษด้วย แล้วฟางก็ยังมาช่วยงานที่ร้านอาหารผมอีก ผมก็ให้เงินเดือนเดือนละหนึ่งหมื่นบาท รวมๆแล้วเนี่ยก็น่าจะได้สักประมาณห้าหมื่นนะครับ
ฉันไม่เคยกู้เงิน ไม่เคยสร้างหนี้ ฉันทำงานมาห้าปี มีเงินเก็บเดือนละสองหมื่นทุกเดือน
และตอนนี้เนี่ย ฟางก็เป็นหุ้นส่วนร้านอาหารกับผมด้วยนะครับ
ฝน คุณทำงานมาหลายปีได้เงินเดือนเกือบสามหมื่นแต่คุณไม่มีเงินเก็บเลยนะ
พี่ฝนใช้เงินเกินตัว อยากยกระดับตัวเอง แต่กลายเป็นลดระดับตัวเอง จากคนธรรมดา ก็กลายเป็นยาจก
นางฟางนางมันนอกแกคิดว่าแกสูงส่งนักเหรอเรียนจบก็แค่ปวส
พี่จิมมี่ครับ ผมเปลี่ยนใจแล้วนะครับ เพราะปากภรรยาของพี่ ผมขอคิดดอกเบี้ยนะครับ
คุณแม่ฝน ถ้าอยู่ด้วยกันดีๆไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่เราเลิกกัน ส่วนหนี้สินเนี่ยผมจะรับผิดชอบเอง
แล้วคุณจะใช้หนี้ยังไงคนเดียว
ผมจะไปเจรจาประนอมหนี้บางทีอาจจะประกาศขายบ้าน ผมไม่ได้กำไรแล้ว แต่อาจจะลดภาระหนี้ลงบ้าง
จิมมี่ ฝนขอโทษที่ทำให้คุณเป็นแบบนี้ ไม่อยากได้ไหมฝนจะช่วยคุณใช้หนี้ฝนจะไม่ฟุ่มเฟือยไม่สร้างหนี้เพิ่ม
ฝนฝน เอาเอาทองที่ฝนซื้อให้แม่ไปขายก็ได้นะลูกแม่ไม่อยากได้แล้วถ้ามันทำให้ลูกต้องเป็นหนี้แบบนี้นะลูก ฟาง ป้าขอโทษนะลูกนะที่เคยพูดกับหนูไม่ดีอ่ะยกโทษให้ป้านะลูก
ฉันก็ขอโทษนะฟาง ฉันจะไม่น่าใหญ่อีกแล้วอ่ะ
ฟางไม่โกรธหรอกค่ะ รู้ตัวแบบนี้ก็ดีแล้วต่อไปจะได้ไม่มีปัญหากัน อีกอย่าง พี่จิมมี่เป็นผู้ชายที่ดีมากเลยนะคะ ยอมหย่าเพื่อไม่ให้พี่ฝนมีหนี้ ทีนี้พี่ฝนน่าจะรู้ตัวแล้วนะคะ ว่าควรทำยังไงเพื่อที่จะรักษาผู้ชายคนนี้เอาไว้อะ อยากได้อยากมี ก็จงอยากให้พอเพียง อย่าอยากจนเกินกำลังของตัว จำไว้ว่าชีวิตที่ไม่มีหนี้คือชีวิตที่ประเสริฐที่สุด
ก็เขาเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันแล้วจิมมี่ก็กำลังจะมาหุ้นทำร้านอาหารเอาใหม่ กำลังนี่
คนละดอกสองดอก
ฝนขอโทษไม่ทำแบบนี้ได้ไหมฝนไม่อยากได้ไหมไม่ทำแบบนี้ไม่อยากไม่ทำแบบนี้
ขอโทษนะครับ
ประชดวะประชด
ก็มันไปยากมากเก้าอี้มันติดอย่างเงี้ย
ชอบไหมคะ
บังหน้ากูลูก
ขอโทษ ได้ยินแล้วใช่ไหม เอาคืนไป
ก่อน โยนลงพื้นไปเลย
ก็ลงพื้นแล้วนะ
โยนสิ
เลย
ผักอ่ะเธอผัก
ไง
เสียดาย
หนูโยนปุ๊บมามันจะโอ๊ยไงผักน่ะผัก
ได้ยินแล้วใช่ไหม เอาของเธอคืนไปโอ๊ย
เอาใหม่มันปลอม
ปล่อยเลย
ปล่อยดิเธอเออมันปลอมจริง